กราบสวัสดี เอฟ ซี สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับผมมาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์วันนี้ก็มีพระเครื่องดีๆ นะที่จะมาแนะนำนั่นก็คือสมเด็จพ่อองค์ปฐมนะฮะรุ่นทำน้ำมนต์นะฮะของวัดท่าซุงนะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นทำน้ำมนต์ของวัดท่าซุงนี้เป็นพระที่ทางคณะสงฆ์นะฮะได้จัดสร้างขึ้นมานะเพื่อที่จะ หาทุนนะฮะในการสมทบที่จะบูรณะโรงเรียนพระสุธรรมญาณเถรวิทยานะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็บูรสมทบทุนบูรณะโบสถ์ทองคำวัดท่าซุงนั่นเองนะฮะพุทธาภิเษกที่วัดท่าซุงพระอุโบสถวัดท่าซุงในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะด้านหน้าก็จะเป็นรูปเคารพ นะฮะ ของสมรูปเคารพสมเด็จพ่อองค์ปฐมประทับนั่งในซุ้มเรือนแก้วแห่งวัดท่าซุง นะฮะด้านหลังก็ จะใต้ฐานก็จะเขียนว่าสมเด็จองค์ปฐมนะฮะด้านหลังก็จะเป็นยันทำน้ำมนต์นะฮะจะเป็นยันทำน้ำมนต์นะฮะของวัดท่าซุงนั่นเองนะฮะมีอยู่สามเนื้อนะฮะก็คือเนื้อนวโลหะ นะฮะ ตรงนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะฮะเนื้ออัลปาก้า แล้วก็อีกเนื้อหนึ่งก็คือเนื้อทองทิพย์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ เนี่ยจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อนวโลหะนะฮะเนื้ออัลปาก้าเนื้อทองทิพย์นะฮะในแต่ละเนื้อก็ ราคาก็ไม่เท่ากันนะฮะแต่ว่าเป็นราคาบุญราคาเบานะฮะเป็นราคา เอ่อร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนั่นเองนะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่มีนะฮะสามารถไลน์มาสอบถามได้นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์เมธแปดแปดสี่เจ็ดภาษาอังกฤษตัวเขียนเลข เอ็ม อี ดี แปดแปดสี่เจ็ด ชื่อก็บอกแล้วนะฮะสมเด็จองค์ปฐม ทำน้ำมนต์นะฮะไว้สำหรับทำน้ำมนต์จริงๆแล้วก็สามารถพกติดตัวได้นะฮะขนาดเหรียญพระองค์ท่านเอกทัตรัตน์ นะฮะสามารถที่จะพกติดตัวไปไหนมาไหนได้นะฮะแขวนคอก็ได้นะฮะใส่ กระเป๋า สะพายก็ได้ในที่อันเหมาะสมควรนะฮะพุทธคุณครบเครื่องอย่างเอกอุ นะฮะป้องกัน เกี่ยวกับเรื่องของป้องกันรังสีป้องกันภัยสงครามป้องกันโรคระบาดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันอันตรายจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะฮะจากสิ่งที่มองไม่เห็นคุณไสยมนต์ดำเดรัจฉานวิชานะฮะ แก้นะฮะและกันกันและแก้เกี่ยวกับเรื่องของคุณของมนต์ดำเดรัจฉานวิชาทุกชนิดนะฮะรักษาโรค นะถ้าเกิดว่าในช่วงภัยสงครามมีรังสีนิวเคลียร์หรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคเวรโรคกรรมหรือโรคที่เกิดจากคุณไสยมนต์ดำเดรัจฉานวิชาอันใดก็สามารถที่จะอาราธนาเหรียญทำน้ำมนต์นี้ ทำน้ำมนต์ดื่มนะฮะเพื่อช่วยกระจัดปัดเป่านะฮะแล้วก็ทำลายสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายเหล่านั้นนะให้หมดไปนั่นเองนะฮะวิธีการทำน้ำมนต์ก็แบบฉบับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัด ท่าซุงนะฮะไป search ดูที่ Google ได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็มีสามเนื้อฮะมีเหลือไม่กี่องค์ฮะมีสามเนื้อก็คือเนื้อนวะเนื้ออัลปาก้าแล้วก็เนื้อทองทิพย์ นะสมเด็จองค์ปฐมทำน้ำมนต์วัดท่าซุงนะฮะสนใจอะไรมาสอบถามได้ที่ ไอ ดี ไลน์เมธแปดแปดสี่เจ็ดภาษาอังกฤษตัวเขียนเลข เอ็ม อี เอ ดี แป ปดแปดสี่เจ็ดนะครับสวัสดีครับผม